อุ๊ยตายแล้วนี่ใครเอาโต๊ะสนุกมาตั้งไว้ตรงนี้คะเนี่ยฮะ
โอ้ยพี่อีฟโต๊ะสนุกที่ไหนคะน่องขากิ๊บกิ้วเองค่ะ นี่นะคะ ตั้งแต่หัวจะหลดเท้ามาเนี่ย ก็มีน่องของกิ๊บกิ้วเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นจุดบอดอันเดียว ว่าแต่พี่อีฟมีเคล็ดลับในการลดน่องไหมคะ ต้องมีสิคะ ไปดูกันเลย
ก่อนอื่นต้องมาดูก่อนค่ะว่าน่องที่ใหญ่ๆเนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้อหรือว่าไขมัน ถ้าน่องใหญ่เกิดจากกล้ามเนื้อก็จะเห็นกล้ามมีลักษณะเป็นก้อน อยู่บริเวณต่ำจากหัวเข่าลงมา นี่แหละค่ะคือน่องใหญ่เพราะกล้ามเนื้อ อย่างไรก็ตามในบางราย อาจจะเป็นทั้งสองอย่างร่วมกันก็ได้ วิธีการลดน่องใหญ่จากกล้ามเนื้อก็คือ หนึ่ง พยายามเลี่ยงกิจกรรมที่ทำให้น่องโต เช่น วิ่งระยะไกล รวมทั้งการยืนบนรองเท้าส้นสูงทั้งวัน สอง บริหารน่องด้วยการยืดเส้น วิธีง่ายๆเลยก็คือนั่งลงกับพื้นแล้วยืดขาให้ตึง พยายามเอื้อมมือไปแตะปลายเท้าให้ได้ มันทำบ่อยๆทุกวัน แต่ถ้าหากน่องใหญ่จากไขมันก็มีวิธีการดังนี้ค่ะ หนึ่ง ออกกำลังกาย ควรเลือกการออกกำลังกายที่บริหารขาเพื่อช่วยให้น่องเรียวเล็กลง อย่างเช่น ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน โยคะ อันดับที่สองก็คือการกระโดดเชือกติดต่อกันอย่างน้อย สิบห้า นาที ข้อที่สามก็คือวิ่งด้วยปลายเท้าหรือเขย่งแล้ววิ่ง ข้อที่สี่ก็คือเขย่งปลายเท้าเดินขึ้นลงบันไดติดต่อกัน ห้าสิบ ครั้งค่ะ ข้อที่ห้าก็คือยกเท้าของเราเตะไปที่ก้นทีละข้าง เหมือนการวิ่งเหยาะๆ ทำติดต่อกัน ห้าสิบ ครั้งค่ะ
โอ้ยสงสัยต้องมาจากทั้งสองอย่างแน่เลยค่ะ
ก็คราวหน้าเวลากิ๊บกิ้วจะกระโดดกินแมลงเนี่ยนะคะ ก็ระวังระวังหน่อยกันละกันนะคะ อยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดี อย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ และสามารถพูดคุยและทำกิจกรรมกับเราได้ทาง Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋วนะคะ วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ